สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ สิบสอง มกราคมนะคะ ราคาทองคำก็ปิดลดลงไป เก้าจุดเก้าแปด เหรียญ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าสิบสามจุดแปดหก เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด นะคะ เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ เหรียญนะคะ ราคาทองคำก็ มี ราคาทองคำถูกขายทำกำไรนะคะ เมื่อราคาไม่สามารถผ่านแนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ขึ้นไปได้ นอกจากนี้เงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นเอเชียร่วงแรงตามตลาดหุ้นจีนที่ร่วงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่จีนประกาศตัวเลข ซี พี ไอ แล้วก็ พี พี ไอ ของจีนเนี่ยต่ำกว่าคาด แล้วก็ราคาน้ำมันก็ยังร่วงลงแรงด้วยนะคะ ก็ทำให้ปัจจัยเหล่านี้ยังสนับสนุนนักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ยังเคลื่อนไหวในกรอบ ขาขึ้นในระยะสั้นนะคะ แต่ตอนนี้ก็มีการย่อตัวลงมานะคะ พักตัวลงมา ถ้าหากว่าไม่หลุดแนวรับ หนึ่งพันเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดสิบแปด ก็ยังมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปแกว่งอยู่ด้านบนของ Channel นะคะ แต่ถ้าหลุด หนึ่งพันแปดสิบแปด ก็คงจะร่วงลงต่อมาที่กรอบด้านล่างของ Channel ซึ่งในช่วงนี้นะคะ แนวรับแรกก็จะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าสิบสาม หนึ่งพันแปดสิบแปด แนวต้านที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ถ้าหลุด หนึ่งพันแปดสิบแปด ลงมา จะร่วงลงมาที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม ได้นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆ ทางในตลาดน้ำมันนะคะ ทาง Morgan Stanley ก็เตือนว่าถ้าถ้าหากหยวนดิ่งลงต่อไปราคาน้ำมันดิบก็อาจจะร่วงลงสู่ระดับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หลังจากที่ราคาน้ำมันก็ร่วงลงมาแล้วถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบห้า นะคะ ส่วนในปี สองพันสิบหก ที่เปิดทำการมาได้ หก วันก็ร่วงลงมาแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กองทุน เอส พี ดี อาร์ ก็มีการซื้อทองคำต่อเนื่องอีก สองจุดศูนย์เก้า ตันนะคะ หลังจากที่เมื่อวันศุกร์ซื้อไป สี่ ตัน ตอนนี้ก็ถือทองคำอยู่ หกร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหกแปด ตัน ส่วนทางด้านธนาคารกลางจีนนะคะ ก็มีการอัดฉีดเงินมา แปดสิบ พันล้านหยวนในวันนี้นะคะ ผ่านตลาดซื้อคืน แต่ในสัปดาห์นี้สภาพคล่องก็จะถูกดูดซับออกไป สองร้อย พันล้านหยวนนะคะ จากการครบกำหนดอายุพันธบัตรนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วจีนอัดฉีดมา หนึ่งร้อยเก้าสิบ พันล้านหยวน ก็ครบอายุในสัปดาห์นี้ก็ต้องถูกดูดซับไปนะคะ ส่วนตัวเลขญี่ปุ่นเมื่อเช้าก็มีดุลบัญชีเดินสะพัดที่เกินดุลต่ำกว่าต่ำกว่าคาดนะคะ ก็ออกมาที่ หนึ่งจุดสี่สอง ล้านล้านเยน ต่ำกว่าคาดที่ หนึ่งจุดห้าสอง ล้านล้านเยน แล้วก็ยังต่ำกว่าเดือนก่อนที่ หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านล้านเยนด้วย เมื่อวานดาวโจนส์บวกได้เล็กน้อยนะคะ ในช่วงท้ายตลาดก็บวกขึ้นมา ห้าสิบสอง จุด ราคาน้ำมันดิบดิ่งลง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เหรียญ ปิดที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง เบรนท์ร่วงลง หนึ่งจุดสี่สี่ เหรียญ ปิดที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าห้า เงินบาทปิดที่ สามสิบหกจุดสองสี่ เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาที่ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดสาม ส่วนภาพเทคนิคของเบรนท์นะคะ ราคาก็ปรับตัวลดลงอีกครั้งหลังจากพยายามทดสอบแนวต้านที่เส้นค่าเฉลี่ยและราคาก็หลุดแนวรับ ลงมาทำให้สัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ลดลงต่อเนื่อง ทำให้มีแนวโน้มที่อ่อนแอต่อ แต่ราคาก็ลงมาเร็วเกินไปนะคะ ถ้าหากว่าราคาไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่ก็อาจจะเห็นการดีดกลับในไม่ช้า ให้ trading long สั้นๆในกรอบการ rebound แนวต้านมีที่ สามสิบสองจุดหนึ่ง แล้วก็ สามสิบสามจุดหนึ่ง แนวรับ สามสิบ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็ สามสิบจุดศูนย์ ส่วนดัชนีค่าเงินดอลลาร์นะคะ ราคาปรับขึ้นหลังจากดีดกลับบริเวณแนวรับในกรอบ Sideway Up เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ เริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง คาดว่าราคาจะแกว่งในกรอบ แล้วก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน แนวต้านมีที่ เก้าสิบเก้าจุดสาม แล้วก็ เก้าสิบเก้าจุดแปด แนวรับ เก้าสิบแปดจุดสี่ แล้วก็ เก้าสิบแปดจุดศูนย์ ยู เอส ดี เอฟ สิบหก นะคะ ราคายังเคลื่อนไหวในกรอบขาขึ้น สัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อและเคลื่อนไหวเหนือเส้นค่าเฉลี่ยในกรอบขาขึ้น คาดว่าเงินบาทจะอ่อนค่าต่อ แล้วก็ให้ trading ในกรอบ Sideway Up แนวต้านมีที่ สามสิบหกจุดห้า แล้วก็ สามสิบหกจุดเจ็ด แนวรับมีที่ สามสิบหกจุดสอง แล้วก็ สามสิบห้าจุดแปด ส่วนเซ็ตห้าสิบนะคะ เมื่อวานก็เปิด gap แล้วก็ร่วง เปิด gap ร่วงลงแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาปิดตลาดในระดับเดิม แสดงถึงแรงซื้อระหว่างวัน ซึ่งหากเปิดตลาดวันนี้มี gap ขึ้นไปจะถือเป็นสัญญาณการกลับตัวที่ดีเพื่อเข้าสู่ช่วงการ rebound โดยมีโอกาสปรับบวกได้ถึงระดับ แปดร้อย จุด แต่ถ้าหากว่าปรับขึ้นอย่างอ่อนแรงและเผชิญแรงขายให้อยู่ต่ำกว่า เจ็ดร้อยแปดสิบ จุด ให้ระวังการร่วงลงอีกครั้ง เนื่องจากเป็นสัญญาณว่ายังอยู่ในระยะของการทำนิวโลต่อเนื่อง ก็ให้ทยอยซื้อสะสม แนวต้านมีที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า แนวรับมีที่ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ เจ็ดร้อยห้ ห้าสิบหก ส่วนประเด็นเมื่อวานนี้ก็เรื่องของเงินเฟ้อจีนที่ยังไม่ฟื้นตัวแล้วก็ต่ำกว่าปีก่อนและยังต่ำกว่าเป้าหมาย สามเปอร์เซ็นต์ อยู่มาก แต่การทยอยอัดฉีดสภาพคล่องทีละน้อยนะคะ ก็ไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนมากนักนะคะทำให้ตลาดค่อนข้างผันผวน แล้วก็มีผล ต่อตลาดอื่นทั่วโลกที่คาดหวังการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีน หรืออย่างน้อยก็ควรชะลอตัว ในระดับต่ำ ส่วนเซ็ตห้าสิบซีรีส์ห้าสิบหกก็ดีดตัวขึ้นปลายตลาดจนเกือบปิด gap ทำให้ช่วง discount จากเซ็ตห้าสิบลดลงไปมาก แสดงถึงแรงขายที่หายไปแล้วถูกทดแทนด้วยการ cover short ซึ่งระยะสั้นถือเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าโอกาสเข้าสู่ช่วง rebound โดยมี gap ช่วงเปิดตลาดวันนี้และจะเป็นสัญญาณซื้อเก็งกำไรระยะสั้นหนุนให้ราคาปรับขึ้นได้ ให้ trading long แต่ถ้ายังไม่แต่ถ้ายังไม่ถ้ายังขึ้นไม่พ้น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ให้กลับมา trading ในกรอบ แนวต้านมีที่ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แนวรับมีที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ไอ ที ดี เอช สิบหก ก็ปรับลงมาทดสอบจุดต่ำจุดต่ำล่าสุดทำให้กรอบ การเคลื่อนไหวอยู่ในรูปแบบ sideway ใต้เส้น Moving Average ที่ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มทรงตัวรอจังหวะ rebound ส่วน อาร์ เอส ไอ ดีดตัวไม่เข้าเขต Oversold แต่อย่างไรก็ตามหากราคาไม่สามารถ ยืนเหนือ เจ็ด บาทได้โอกาสที่จะ new low ยังสูงกว่าการ rebound ขึ้นไปทดสอบเส้น Moving Average อีกครั้ง ให้ trading ในกรอบโดยเน้น short เมื่อปรับขึ้น แนวต้านมีที่ เจ็ดบาทสิบห้า แล้วก็ เจ็ดบาทห้าสิบ แนวรับมีที่ หกบาทแปดสิบ แล้วก็ หกบาทหกสิบห้า แจ๊ส เอช สิบหก ยังมีโอกาสจะทำ new low ต่อเนื่อง แต่การทรงตัวของราคาและการปรับบวกของ เอ็ม เอ ซี ดี กับ อาร์ เอส ไอ ทำให้มีแนวโน้มที่ราคาจะ rebound สั้นๆ ก่อนจะอ่อนตัวเพื่อหาจุด bottom out ให้ทยอยสะสม long เมื่ออ่อนตัว แนวต้านมีที่ สามบาทสามสิบห้า แล้วก็ สามบาทเจ็ดสิบ แนวรับมีที่ สองบาทเจ็ดสิบห้า แล้วก็ สองบาทห้าสิบ ส่วนข่าวในประเทศ ดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนในช่วง สาม เดือนข้างหน้าปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องในทุกกลุ่มผู้ลงทุนโดยลดลง สิบเจ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดือนที่แล้วมาอยู่ที่ เจ็ดสิบ สามจุดสี่หก ซึ่งเป็นกรอบ bearish จากความกังวลต่อสถานการณ์ต่างประเทศเป็นหลัก ทั้งนี้ความเชื่อมั่นของกลุ่มนักลงทุนสถาบันต่างประเทศปรับตัวลดลงมากที่สุดถึง ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสาม ซึ่งเป็นระดับ extremely bearish และมีเพียงความเชื่อมั่นของนักลงทุนสถาบันในประเทศเท่านั้นที่อยู่ในระดับ neutral แต่ก็ปรับตัวลดลงถึง ยี่สิบแปดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ เก้าสิบจุดเก้าหนึ่ง ส่วนสอทนะคะ ก็มองเศรษฐกิจไทยปีนี้จะขยายตัว สามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่การส่งออกจะโต สองเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จับตาปัจจัยเสี่ยง ทั้งราคาน้ำมันเศรษฐกิจจีนชะลอตัวการก่อการร้ายแล้วก็ปัญหาภัยแล้ง ก็มีข่าวผลประกอบการทิสโก้นะคะ มีกำไรสุทธิรายปีในไตรมาสที่ สี่ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนกำไรสุทธิตลอดทั้งปีอยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ใกล้เคียงกับปี ห้าเจ็ด สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ